มาเธอวนมาทางนี้นะคะหนูนี่ก็จะไถขึ้นอย่างเดียวเลยนะคะหนูนี่ก็จะไถขึ้นวางหวีแล้วก็ไถขึ้นไถขึ้นมันจะหาระดับไม่ได้
อะไรนะ
อ่าให้เราล็อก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 นะจะล็อกตรงนี้
จ้า ได้
ล็อกไปเลยข้างหน้า ไม่เอาไถขึ้น
อืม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 
อ่า นะคะพอไถขึ้นปุ๊บ เราจะนึกถึงทรงสูงรองทรงสูงนะแล้วรองทรงสูงอ่ะทุกคนจะใส่ไถได้แล้วโดยไม่ต้องสอนก็ไถกันได้แล้วสูงไปไหนก็ไม่รู้
สูงไปเรื่อย
แต่พอมากลางต่ำปุ๊บไม่ได้นะคะจะต้องไถล็อกแล้วก็ต้องแบ่งครึ่งกลางหู นะปุ๊บไถล็อกไปเสร็จแล้วตัวนี้ตีวนกลับมาเราเป็นไงจำมันกันไม่ได้ใช่ไหมตัวนี้เราจะตีวนกลับได้ มันก็มาเจอตัวนี้ฮะแล้วก็ไถขึ้นขึ้นขึ้น ไถขึ้นขึ้นขึ้นไปตามส่วนจังหวะสองนี่จังหวะแรก ใช่ไหม เออแล้วก็ขึ้นขึ้นแล้วก็ขึ้นนะถ้าคนที่วันนั้นไปก็จะรู้ เอางี้ดีกว่าเอาไว้พอรู้ปุ๊บก็ค่อยสอนน้องๆล็อกของมัน
แต่พอนี้ไทย
หายสิเป็นรองทรงสูงไปเลย
ใช่
หายจัง
อ่านึกออกไหมนั้นตั้ง step
แล้วทำยังไง ส่วนมาก
จานใช้หวีก็
ส่วนมากหลังหูมันจะหายอ่ะ
เออหลังหู
ใช่
ใช่
หาย
ตัวนี้
ช่วงนี้
จาน
มันก็จะมี
อาจารย์
step หลังใบหูด้วยใช่ไหมดูนะวิธีการวางหวีเอา step นี้ step เดียววางเหมือนกันหมดวางเหมือนกันหมด วางเหมือนกันหมดวางเหมือนกันหมดนะคะวาง step นี้เหมือนกันหมดแล้วปัตตาเลี่ยนน่ะจะไถยังไงเนี่ยช่อหนึ่ง อันนี้ช่อสองอ่ะอันนี้ช่อไออันนี้ช่อสองอ่าอันนี้ช่อสามอันนี้ช่อสองอันนี้ช่อหนึ่งหนึ่งสองสาม
อืม
หนึ่งสองสามเห็นไหมเราจะไถ เนี่ยสิ้นสุดตรงนี้ยังไม่เกี่ยวกับช่องอื่น วางไปปุ๊บอันนี้ก็เป็นช่อนี้ไปสิเห็นไหม อ่าอันนี้เป็นช่อบนถูกไหมนี่เป็นช่อบนอันนี้เป็นช่อล่าง อันนี้เป็นช่อล่าง
อาจารย์จ๋าแล้วถ้าเกิดเป็นรองรองทรงต่ำอะค่ะ
อันนี้เป็นช่อบนช่อบน รองทรงต่ำพี่กุ้งพี่กุ้งไถเหมือนอันนี้เบ๊ะแต่ขอให้เปลี่ยนหวีเท่านั้นแหละ
เปลี่ยนหวีให้มันเล็กลง
เออแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากพี่กุ้งจะใช้หวีอะไรก็ได้ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ นะ step เขามีอยู่อย่างนี้ทีนี้พอทุกคนจับฟันรองได้ก็ไถกันเลยคือไถ
ขึ้นเลย
เขาก็ขึ้นกันเลย
ไม่รู้ไถขึ้นอย่างเดียวไม่ได้
ใช่ อืม
เออให้เราล็อกข้างหน้ามานะคะแบ่งครึ่ง เสร็จไถตรงนี้หานี่ไถตรงนี้หานี่วางมันจะเป็นเหมือนกันหมดเนี่ยถ้ามุติเราไถอย่างนี้เราก็จะวางหวีนะคะไม่ว่าคุณจะใช้ปัตตาเลี่ยนมันก็เหมือนกันหมดเนี่ยอันนี้คือข้างหน้าอันนี้คือข้างหน้าอันนี้คืออันเดียว
อืม
อันนี้คือตัวขอบข้างล่างนะดูเนี่ยเวลาไถก็เหมือนกันเนี่ยนะเวลาขึ้นช่อบนก็คือเป็นช่อเหมือนกันเนี่ยจะเป็นช่อเป็นช่อขึ้นเป็นช่อขึ้นนะไถช่อแรกก็คือเนี่ยช่อแรก ไถขึ้นลากขึ้นลากขึ้นลากขึ้น ช่อแรกปุ๊บนะคะพอขึ้นช่อสองช่อสองช่อสองเหมือนกันเลยเก็บข้างล่าง ก็จะมี step ของมันอย่างเงี้ยทีนี้ว่าอ่ะจะจำกันได้หรือเปล่านะนี้พอมาถึงแถบนี้ ถึงแถบนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวดูว่าดูนะ
ร้อนมาก
อ่าก็คือ
อืม
คือผมพี่ยาวเลยอันนี้ต้องขึ้นไปอีกได้ไหม
เอาเลยเอาเลย ได้
ต้องขึ้นไปอีกนะแต่นี้เหมือนกันนะตัวนี้
หล่อนยืนตรงไม่ พ้นจมูกใช่ไหม ข้อหนึ่ง
เนี่ยใช่ไหม
อ่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมหรือลากใช่ไหม
อ่ะ
จะไม่ เลยไปไหนนะมันจะอยู่แค่นี้ก็แค่นี้แค่นี้ก็คือถ้าสมมุติตัวฟันรองก็ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาตัวหวีก็เหมือนกันมันจะมี step เหมือนกันหมดเลย อ่าอันนี้คือตัวใส่หวี อันนี้คือฟันรองฟันรองฟันรองนี้ต้องเก็บอันนี้มานี่นะคะช่อแรก
แต่ปัญหาคือหวีมันจะจม
หวีจะจม
กดหวีอาจารย์
ไม่ใช่หวีจมคือ
กดหวี
คือว่าหนึ่ง ไม่กิน
ใช่
มันไม่กินนี่ก็นี่ใหญ่เลยใครวะไอ้นี่โอ้โหงัดเข้าไปสิเสร็จแล้วก็ลากปื๊ดนะคะ
ยางใหญ่เลย
ก็นั่นแหละจมหายไปเลย
เออ
อืม
<laughs> มหาสมุทร
คือ ถามถามว่าใช้หวีใหญ่แนบแนบเสร็จใช่ไหม